รอค่ะ รอรักมาส่งใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวและวันนี้ หรือวันไหนๆเราก็รอคุณเสมอนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ จากระยองนะคะ รับไปเลยค่ะ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นตามสภาพนะคะ และเป็นคันหน้า New Holland New Holland นะตัวเองจะเป็นแบนๆแบบนี้แล้วน็อตจะมีมากกว่าเป็นคาราโลธรรมดานะคะ มีเท่าไหร่นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นคันหน้า New Holland นะคะ ที่เขาจะเรียกว่าตาใบไม้หรือตา C C N H นะคะ ดูใกล้ๆกันนิดนึง อันนี้เป็นยางเดิมกระทะเดิมนะคะ สีเดิมมีทำเก็บสีข้างบน แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติมชุดใบมีดด้านหน้า ส่วนกระจังหน้าจะเป็นกันนะกระจังหน้า limited ของเราที่ใช้กับ สี่สิบ นะคะ คือกระจังหน้าช้างนะคะ อ่ะเราไปดูรอบๆกันก่อนดีกว่า ด้วยความว่าคันนี้นะคะ เป็นตามสภาพที่มาแบบ ครบมากเลยไม่กล้าเปิดเลยตอนนี้ เป็นหกสูบแล้วแอบส่องข้างในเห็นไหมเห็นไหม พยายามส่องเข้าไป ปั๊มเมตรเหมือนกันนะคะหกสูบนะคะมีหกนะคะ เป็นเครื่อง Power Star ร้อนๆนี่นะ และเป็นตู้แอร์นะคะ ลูกค้ามีเพิ่มเติมเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็เก็บงานรั่วซึมไปปกตินะคะ และเพิ่มเวทข้างละสองก้อน มีติดฟิล์มเพิ่มนะคะ ลูกค้าบอกว่าขอเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาทำเพิ่มเติมไปจากที่เมืองนอกนะคะ อันนี้คือแขนเขาก็จะมาครบนิดนึง มีแขนกลางอะไรมา เสร็จปั๊บเราไปดูข้างในกันนิดนึงว่า เรียบร้อยแล้วเป็นยังไง ขออนุญาตยืมหน่อยนะคะ ขอขึ้นไปนิดนึง นี่มีชุดเบมี่ก็คือเจาะช่องให้เรียบร้อยนะคะ อ่า อันนี้คือเกียร์สิบสองนะคะ ซึ่งเป็นกองใหญ่อย่างที่ท้ายที่เห็นนะ คือนี่มาจากเดิมๆเลยนะคะ ข้างในสวยมาก นี่คือเดิมๆเลย จะแอบเปิดก็มีผ้าเก็บไว้ด้วย พร้อมส่งนะคะ มีคุ้มมีคุ้มเบาะเพิ่มเติม ตอนนี้แอร์เย็นแอบเย็นด้วย พร้อมแล้วนะคะ น้องพร้อมไประยองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระบบไฟอะไรยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ สักครู่เดียว ให้เห็นกันเลยนะคะกำลังส่งนะคะ นี่คือกล้องที่ทำใน YouTube ค่ะ นี่นะคะ ไฟพร้อม เลิศมาก นี่นะคะ ขึ้นลงปกตินะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่สองเพลาอะไรนะคะ ปกตินะคะ ยกโซเลย เลิศมาก ข้างหลังก็ติดนะคะ นี่ไฮดรอลิกก็คือปกตินะคะ อุ๊ปส์ วิดีโอที่เราเปลี่ยนไปให้แล้วนะคะ นี่คือปกตินะคะ เสียงเบาลงแล้วนะ โอเค แอร์คือเย็นแล้วนะคะ เรียบร้อย ขออนุญาตต้องเอานี้เข้ามานิดนึง กรองก็คือทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกคนต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ สุดยอดเลยครับ สักครู่นะคะเราจะมาเจอกันนะจ๊ะ เราจะขึ้นรถสไลด์นะคะพร้อมส่งแล้วเราจะโชว์กันคร่าวๆด้วยจากว่าวันนี้ ทีมงานของเรา ไม่อยู่เราต้องถ่ายเป็นแพ็คคู่ ส่งตรงจากสุพรรณสู่ระยองค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆอีกครั้งนะคะ แล้วเจอกันอีกนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ จากระยองนะคะ ยังไงก็ไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองนะคะร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ยังไงต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ ที่เข้ามาในชอด่านช้างของพวกเรานะคะในช่องทาง YouTube แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ ไอ จี นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ แนะนำเป็นขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เราส่วนเพจเพจอะไรนะคะ จะเป็นเกี่ยวจะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าเป็นเพจอะไร ส่วนฝ่ายอะไรนะคะ ติดตามนี้ได้ดูกระจังหน้าช้างกันนิดนึง ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ นี่คือฝ่ายอะไหล่นะคะ และพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอะไหล่หรือว่าฝ่ายฝ่ายรถนะคะ เราจะเปิดนะคะจันทร์ถึงเสาร์นะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ ยังไงถ้ายังไม่ได้กด subscribe หรือยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากพวกเราฝากกดให้เรานิดนึงนะคะ อีกนิดนึงยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้พวกเราด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว ช.ด่านช้าง กรุ๊ปค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ